ครับ ก็สวัสดีสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ประชาชนที่อาจจะฟังการแถลงข่าวครั้งนี้อยู่นะครับ ผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ขอรับหนังสือนะครับจากเครือข่ายรณรงค์หยุดการพนันนะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของการยื่นหนังสือ คัดค้านในเรื่องของกฎหมายนะครับพรบ Entertainment Complex หรือยังไงอาจจะเชิญทางตัวแทนนะครับจากทางเครือข่ายได้แถลงข่าวในลำดับถัดไปครับเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ พวกเรามาในวันนี้ ด้วยความเป็นห่วงนะครับต่อเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการที่รัฐบาลพยายามจะเดินหน้าผลักดันตัวกฎหมายร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งมีคาสิโนเป็นไฟบังคับอยู่นะครับเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำที่ไม่รอบคอบอย่างยิ่งมีอาการรีบร้อนเร่งรัดนะครับอย่างอย่างผิดสังเกตนะครับและไม่มีความเหมาะสมต่อสถานการณ์ในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญสถานการณ์หลายด้านครับทั้งเรื่องของภัยพิบัติที่เพิ่งผ่านไปทั้งเรื่องของวิกฤตทางเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่ทั้งวิกฤตประเทศรวมทั้งวิกฤตที่กำลังจะถูกโจมตีจากจากนานาชาตินะครับโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเพราะนั้นเนี่ยบ้านเมืองกำลังเผชิญวิกฤตในหลายด้านรัฐบาลควรให้ความสำคัญนะครับกับการแก้วิกฤตกับการทำให้สังคมเกิดความเชื่อมั่นในการที่จะก้าวต่อไปมากกว่าที่จะรีบร้อนเร่งรัดเอากฎหมายที่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องหัวใจสำคัญของประเทศมามาดำเนินการในเวลาที่ไม่เหมาะสมอย่างนี้นะครับและโดยเฉพาะยิ่งครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการจะมีคาสิโนไม่ว่าท่านจะเอาคาสิโนไปซุกอยู่ใต้เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยความจริงคือรัฐบาลต้องการทำคาสิโนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการจะมีคาสิโนถือเป็นพื้นที่เล่นพนัน และอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบสูงทางสังคมเพราะฉะนั้นในหลายประเทศจะต้องขอฟังเสียงของประชาชน ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับสิ่งที่จะเป็นก่อให้เกิดผลกระทบขนาดใหญ่ในสังคมเพราะนั้นหลายประเทศจะใช้วิธีการให้มีการทำประชามติของประชาชนนะครับเรื่องนี้ ภาคประชาชนกำลังพยายามอยู่นะครับเราอยู่ระหว่างการรวบรวมรายชื่อของของประชาชนที่เรียกร้องให้มีการทำประชามติเนี่ยโดยกฎหมายกำหนดให้เราต้องทำให้ได้ ห้าหมื่น ชื่อณขณะนี้กำลังเรากำลังเดินทางอยู่ก็มีความใกล้เคียงพอสมควรแล้วแต่ว่ายังต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย พวกเราจึงอยากจะขอความร่วมมือหรือขอเรียกร้องจากฝ่ายจากผู้นำฝ่ายค้านแหละครับว่า เรื่องนี้จะเร็วขึ้นมากนะครับถ้า พรรคการเมืองนะครับเป็นฝ่ายเสนอขอทำประชามตินะครับจะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยกันขนาดนี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่